อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ปืนยืนแถวหน้าตัวเต็งคว้าไรซ์ตลาดซัมเมอร์ อาร์เซนอลกลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวดีแคลนไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮมในช่วงซัมเมอร์นี้ เดลี่เทเลกราฟสื่ออังกฤษรายงานว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งตอนนี้เดอะกันเนอร์กลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าตัวสูงกว่าทีมอื่นแล้ว ด้วยสัญญาของดีแคลนไรซ์ที่จะหมดอายุกับเวสต์แฮมในช่วงกลางปี 2024 และมิดฟิลด์วัย 24 ปียังคงปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่ ทำให้เดอะแฮมเมอร์อาจจะต้องยอมพิจารณาข้อเสนอของทีมต่างๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เดลี่เอ็กเพรสรายงานว่าอาร์เซนอลจะสามารถซื้อดีแคลนไรซ์ในราคาที่ต่ำกว่าที่เดวิดมอยผู้จัดการทีมเวสต์แฮมพูดมาโดยตลอดว่านักเตะมีค่าตัวมากกว่า100 ล้านปอนด์ แต่ถ้าการย้ายทีมเกิดขึ้นต้องเป็นสถิติใหม่ของอังกฤษ ทั้งนี้สถิติการย้ายทีมของอังกฤษเพิ่งถูกทำลายลงเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากเชลซียอมจ่ายหนักตามค่าฉีกสัญญา 106.8 ล้านปอนด์เพื่อซื้อเอนโซ เฟอร์นันเดสกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินามาจากเบนฟิก้า อาร์เตต้าเปิดใจกรณีกรรมการตัดสินผิดพลาดทำอาร์เซนอลชวดคว้า 3 คะแนน มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลระบุ ผิดหวังกับการทำงานของทีมงานผู้ตัดสิน VAR ในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ก็ยอมรับคำขอโทษและหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะช่วยให้เกมออกมาดีกว่านี้ได้ กรรมการและ VAR กลายเป็นประเด็นเผ็ดร้อนของสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีการก่อความผิดพลาดชัดเจนถึง 2 ครั้งในสัปดาห์เดียวกัน หนึ่งในนั้นคือเกมที่อาร์เซนอลเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 1-1 มีการตัดสิน VAR ที่ผิดพลาดโดยลีเมสันกรรมการในห้อง VAR ลืมตีเส้นเช็คล้ำหน้าซึ่งทำให้มีการล้ำหน้าของนักเตะเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นไม่ล้ำหน้าและเป็นประตูในที่สุดซึ่งอาร์เตต้ากล่าวก่อนเกมว่าผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากการวิเคราะห์ด้วยภาพเรารู้สึกโกรธและผิดหวังมากเพราะมันไม่ใช่เรื่องของความผิดพลาดของมนุษย์ แต่มันคือเคสที่ใหญ่มาก ในเรื่องของความไม่เข้าใจในงานที่ทำอยู่นั่นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลย มันคือ2คะแนนที่เสียไปและไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมองหา2คะแนนนั้นจากที่ไหนสักแห่งในลีก แต่ในเวลาเดียวกันเราก็ได้รับคำขอโทษและคำอธิบายแล้ว เราได้รับความเห็นใจจากหลายคนที่ทำงานในวงการนี้ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะมองไปข้างหน้าแล้วมันจะทำให้ผู้เล่นทีมงานและแฟนบอลของเราแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม มุ่งมั่นที่จะก้าวผ่านอุปสรรคที่รอเราอยู่และเราพร้อมแล้วในการรับมือ ผมพอใจไหมหากมันจะไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกผมจะพอใจก็ต่อเมื่อพวกเขาเอา2คะแนนนั้นคืนกลับมาให้เรา เราได้รับคำขอโทษและการอธิบายทั้งหมดแล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ดีแต่มันก็ไม่ช่วยให้เราหนีจากความเป็นจริงที่ว่าเราเสีย2คะแนนที่มันควรจะเป็นของเราไปแล้ว ผมได้เห็นปฏิกิริยาของ Harvard Web รวมไปถึงพรีเมียร์ลีกเขาพยายามทำแล้วพวกเขาต้องการทำให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้ และพวกเขาเข้าใจว่าทุกอย่างคือการเดิมพัน ผมคิดว่าท้ายที่สุดแล้วหวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะช่วยให้เกมออกมาดีกว่านี้ได้ทำงานกันอย่างจริงจังกว่านี้เป็นมืออาชีพกว่านี้และจดจ่อกับรายละเอียดเล็กน้อยที่อาจกลายเป็นเรื่องสำคัญให้มากกว่านี้เพราะสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะมีผลต่อการแข่งขันอย่างยิ่ง อาร์เซน เวนเกอร์ปลุกใจอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาให้ได้ อาร์เซน เวนเกอร์กุนซือระดับตำนานของอาร์เซนอลเชื่อว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลมีโอกาสดีมากๆที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและไม่ควรพลาดโอกาสทองนี้อย่างเด็ดขาด อาร์เซนอลไม่ได้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกมานานแล้วถึง 19 ปีนับตั้งแต่ที่ได้แชมป์ไร้พ่ายเมื่อฤดูกาล 2003-2004 ภายใต้การคุมทัพของอาร์เซน เวนเกอร์ แต่ทว่าฤดูกาลนี้พลพรรคเดอะกันเนอร์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินคาดปัจจุบันรั้งอันดับจ่าฝูงด้วยการมี 51 คะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 2 อยู่ 3 คะแนน ล่าสุดเวนเกอร์ออกมากระตุ้นให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกว่า คุณจะได้แชมป์ก็ต่อเมื่อคุณสามารถเป็นแชมป์ส่วนเรื่องอื่นๆคุณอย่าไปแคร์อะไรมาก และสถานการณ์ในฤดูกาลหน้ามันอาจจะไม่เอื้อแบบในฤดูกาลนี้ ดังนั้นไม่ควรพลาดโอกาสทองในครั้งนี้ ผมมองว่าแมนซิตี้เป็นทีมเดียวที่อันตราย แต่ตอนนี้แมนซิตี้ก็ไม่ได้เจ๋งเหมือนในฤดูกาลที่แล้วหรือ2ฤดูกาลก่อน